วันนี้ป้านอมขอเป๋นคนดังหนึ่งวันนะเจ้า สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอมชาแนลนะเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำตำน้ำพริกน้ำปู หรือตำน้ำพริกน้ำปู๋เจ้า ก็มีพริกเนาะ พริกสดนะเจ้า พริกหนุ่ม อันนี้แบบเผ็ดนะเจ้า อันนี้แบบเผ็ดน้อยเนาะ มีกระเทียม หอมแดงเจ้า ป้าได้เสียบแล้วก็เตรียมตี้จะเอาไปจี่เนาะ แล้วก็มีมะกรูดเจ้า ขาดบ่ได้คือพระเอกของเฮาเนาะ น้ำปู๋นะเจ้า ป้านอมจะเอาพริก กระเทียม หอมแดงนี่ไปจี่ไฟก่อนนะเจ้า เดี๋ยวป้าไปแกะพริก แล้วก็กระเทียมหอมแดงก่อนนะเจ้า แกะเปลือกออกแล้วก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปลงมือตำกั๋นเลยนะเจ้า มาลงมือทำกั๋นเลยนะเจ้า ทีแรกเอาเกลือใส่ไปก่อนเนาะ ตามด้วยนะเจ้า พริก กระเทียม หอมแดง เดี๋ยวเฮาไปหมกไฟแล้วสุกแล้วเนาะ ตำอันนี้ก่อนเจ้า พริกกระเทียมก่อนเนาะ ตำกระเทียมหอมแดงก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาพริกลงไปเนาะ ก็แหลกประมาณนี้นะเจ้า ทีนี้ก็เอาน้ำปู๋ใส่ไปเลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ชูรส น้ำปลา ใส่ไป 2 ช้อนนะเจ้า แล้วก็ส้มมะกรูดเจ้า กลิ่นหอมมาแล้วเจ้า หอมมะกรูดเนาะ น้ำพริกน้ำปู๋ กิ๋นกับหน่อไม้อะเจ้า เข้ากั๋นเนาะ หน่อไม้ต้ม เสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปตักใส่ถ้วยกั๋นนะเจ้า ตักใส่ถ้วยก็ได้ประมาณนี้เลยนะเจ้า น้ำพริกน้ำปู๋เจ้า กิ๋นกู้กับหน่อไม้นะเจ้า เข้ากั๋นขนาดเลยเนาะ กับข้าวตางเมืองเหนือบ้านป้านอมเนาะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า น่ากิ๋นขนาด น้ำพริกน้ำปู๋